สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีตอนเช้านะคะเช้าวันจันทร์ที่ 29 นะคะมาพบกับแนวทางลาวพัฒนาของแอดนะคะลาวพัฒนาตัวเด่นแอดวันนี้แอดได้ 681506 วิ่งรูด 1 กับ 8 นะคะทุกคนวิ่งรูด 1 กับ 8 จับวินในตารางก็จะมี 5885 5005 6006 8008 6886 1001 5115 6116 นะคะเบิ้ลก็จะมี 9966 ส่วนตัวเจาะก็จะมี 5885 5005 6005 0 แล้วก็ 6886 นะคะ ตัวเจาะ หรือใครจับวินในตารางดูก็ได้นะคะ ลองจับวินดูเด้อนะคะ หรือใครจับวินในตาราง 2 ตัว 3 ตัวลองจับดูนะคะ ทุกคน น่าจะ 2 3 4 ที แต่ที่แอดชอบนะคะ ชอบวันนี้ก็คือ60 6006 แล้วก็ 6886 นะคะ ที่แอดชอบวันนี้เนาะ โอเคค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ